สำหรับการออกรางวัลนะครับเจ้าหน้าที่กองสลากเนี่ยจะหมุนอุปกรณ์ออกรางวัลครั้งละ1หมายเลขจำนวน6ครั้งเรียงตามลำดับจากหลักหน่วยนะครับสลากกอชเนี่ยมีรางวัล2ประเภทครับก็คือรางวัลที่1 1 ล้าน 5 รางวัล รางวัลที่2ครับจะเป็นเลขหน้า3ตัวและเลขท้าย3ตัวรางวัลละ 1,000 บาทจำนวน 10,000 รางวัลครับถ้างวดไหนไม่มีผู้ถูกรางวัลนะครับเงินจากงวดที่แล้วก็จะมาสมทบเป็นรางวัลพิเศษในงวดถัดไปครับ
ผู้ซื้อสลากกอช.ต้องลงทะเบียนพร้อมกับผูกบัญชีพร้อมเพย์บนแอปพลิเคชันกอช.และพันธมิตรแพลตฟอร์มออนไลน์ค่ะส่วนคนที่ไม่มีสมาร์ทโฟนสามารถซื้อได้ผ่านสาขาบริษัทไปรษณีย์ไทย วิธีการเลือกเมนูซื้อสลากกอช.ระบบจะปรากฏปุ่มให้เลือก1ครั้งเพื่อสุ่มตัวเลข0ถึง9ตัวเลขก็จะออกมาพร้อมกัน6หลัก สลากกอช.1 ฉบับนะคะราคา50 บาทจำกัดการซื้อไม่เกินคนละ 3,000 บาทต่อเดือนถ่ายทอดการออกรางวัลบน Facebook Live ของกอช.ทุกวันศุกร์เวลา 5 โมงเย็นโดยคาดว่าจะเริ่มเปิดขายเดือนธันวาคมนี้ค่ะ